ปี 2496 ยังตกอยู่ในภาวะหลังสงครามโลกครั้งที่สองหมาดๆสายการบินข้ามทวีปปิดการให้บริการอย่างไม่มีกำหนด ครอบครัวของนายธนาคารและนักกฎหมายอันดับต้นๆของไทยต้องเดินทางไปซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาให้ทันกำหนดการผู้เป็นพ่อต้องไปดูงานสาขาธนาคารที่นั่นและที่ต่างๆทั่วยุโรปส่วนลูกสาวคนโตวัย 16 ปีเธอมาพร้อมกับความฝันเต็มลำเรือเวทีประกวดนางงามจักรวาลรอเธออยู่ที่ซานฟรานซิสโกเรือเดินสมุทรลำใหญ่แล่นออกจากท่าเรือน่านน้ำไทยมุ่งตรงไปที่เกาะฮ่องกงเพื่อต่อเรือไปที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนเปลี่ยนเรือแล่นยาวไปถึงเมืองโฮโนลูลูเมืองใหญ่บนเกาะฮาวายครอบครัวของนายธนาคารต่อเรืออีกครั้งไปจนหยุดสุดป้ายที่ท่าเรือเมืองซานฟรานซิสโกยังไม่ถึงปากอ่าวดีทีมงานจากกองประกวดก็เข้ามาต้อนรับสาวน้อยตาคมกับครอบครัวเป็นอย่างดีเธอถูกจับแยกออกจากครอบครัว และแล้วภารกิจแรกของกองประกวดนางงามจักรวาลก็เริ่มต้นทันทีนั่นก็คือการพาเธอไปถ่ายรูปคู่กับสะพานโกลเด้นเกตทีมงานดูแลครอบครัวของเธอเป็นอย่างดีทั้งเรื่องอาหารการกินและที่พักในนามตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยนี่คือภารกิจที่เต็มไปด้วยความฝันของสาวน้อยวัย 16 ปีที่ชื่ออมราอัศวนนท์ นายง่วนสุนอัศวนนท์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาต่างประเทศและความรู้ทางการคำนวณเขาทำหน้าที่เป็นนายด่านศุลกากรเมืองปากน้ำสมุทรปราการเติบโตในหน้าที่ราชการจนกระทั่งได้รับพระราชทานราชทินานามเป็นพระยาราชยสาธกเขาแต่งงานกับเปียบุญนาคมีทายาทคือหลวงประเจิดอักษรลักษณ์สมโพธิอัศวนนท์ซึ่งต่อมาลูกชายคนนี้ได้กลายเป็นนักกฎหมายอันดับต้นๆของเมืองไทยและเป็นนายธนาคารระดับสูงฝีมือระดับพระกาฬ ปี 2480 วันที่ 6 พฤษภาคมที่ชุมชนตำบลยานนาวาอำเภอยานนาวาจังหวัดพระนคร ลูกสาวคนโตของหลวงประเจิดอักษรลักษณ์และหญิงสาวชาวฝรั่งเศสชื่อมาดามยอเฮดได้ถือกำเนิดขึ้นนามมงคลที่คุณพ่อได้ตั้งให้ผู้มาใหม่ที่กำลังแบเบาะอยู่ตอนนี้คืออมราอัศวนนท์ ด้วยความที่พ่อเป็นนักกฎหมายและนายธนาคารระดับสูงอมราจึงมีชีวิตสะดวกสุขสบายครอบครัวฐานะดีขนาดเข้าเรียนที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยเธอไม่เคยต้องหิ้วกระเป๋าเองมีคนหิ้วไปส่งถึงห้องเรียนชีวิตเติบโตท่ามกลางความพร้อมทุกอย่างกระทั่งอายุ 16 ปีกำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 ชีวิตของเธอก็พลิกผันไปตลอดกาล นั่นก็คือปี 2496 วันหนึ่ง เพื่อนของคุณพ่อที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ได้มาพูดคุยธุระกับคุณพ่อถึงบ้าน อมราสาวน้อยออกมาทักทายต้อนรับตามมารยาท เธอสวยคมน่ารักอย่างสาวลูกครึ่ง เพื่อนของคุณพ่อคนนี้รู้สึกสะดุดตาสะดุดใจ จึงขอเธอไปประกวดนางสาวไทย ด้วยความที่อัศวนนท์นั้นเป็นตระกูลผู้ดีเก่า กอบกับค่านิยมในยุคนั้น ไม่สนับสนุนให้บุตรหลานเดินทางสายอาชีพเต้นกินรำกินเป็นอันขาด ยิ่งการประกวดสาวงาม คือการต้องนุ่งน้อยห่มน้อยอวดเรือนร่าง ต่อหน้าธารกำนัน ยิ่งไม่เป็นการเหมาะสม แต่พอเพื่อนของคุณพ่อโน้มน้าวด้วยเหตุผลที่พอฟังแล้ว ดูจะเป็นประโยชน์ต่อลูกสาวในภายภาคหน้าได้ ในที่สุดคุณพ่อก็อนุญาตให้เธอเข้าประกวดนางสาวไทยประจำปี 2496 มาดามยอเฮดผู้เป็นแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร อมราอัศวนนท์เพลิดเพลินไปกับชุดสวยๆที่ทางภรรยาของเพื่อนคุณพ่อจัดหาให้เพื่อใช้ในการประกวดจนลืมห้องเรียนไปเสียสนิท และแล้วผลการประกวดก็ออกมาตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2496 ตกเป็นของอนงอัชวัฒนา กระทรวงการคลังส่งเข้าประกวด และรองทั้ง4คนก็คือ นวลสวัสดิ์ลังกาพินจากเชียงใหม่ เลิศลักษณ์สิริวิเศษจากสิงห์บุรี มารศรียุวนาครจากพระนคร และรองนางสาวไทยอันดับ4ก็คืออมราอัศวนนท์ จากการประกวดครั้งนี้ เธอได้รับเงินรางวัลถึง 10,000 บาท อมราได้แบ่งครึ่งเงินรางวัลนี้ออกเป็น2ส่วน ครึ่งหนึ่งยกให้สมาคมคนตาบอด และอีกครึ่งให้กับองค์กรการกุศล หลังเสร็จสิ้นการประกวด กองประกวดพาสาวงามทั้ง5เดินทางไปแนะนำตัวและขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงสปอนเซอร์ผู้ให้การสนับสนุน ผู้ใหญ่คนแรกที่เข้าพบก็คือ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกแมวเก้าชีวิตท่านนี้ ได้มอบเงินเป็นสินน้ำใจให้กับสาวงามทั้ง5คนละ 10,000 บาท เสร็จภารกิจอมรากลับถึงบ้าน เธอก็พบกับข่าวร้าย ทางโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย ให้เธอออกจากโรงเรียน ขณะกำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 ด้วยเหตุผลที่ว่าอมราทำผิดกฎของโรงเรียน ที่ห้ามให้นักเรียนประกวดในเวทีต่างๆ และห้ามเป็นนักแสดงอีกด้วย ถือเป็นกฎร้ายแรงที่ต้องรักษาไว้ซึ่งกฎอย่างเคร่งครัด เมื่อทำผิดกฎจึงไม่มีทางเลี่ยงใด นอกจากการให้ออกจากโรงเรียน คุณหลวงประเจิดอักษรลักษณ์คุณพ่อนักกฎหมายและนายธนาคารระดับสูง ได้ให้กำลังใจลูกสาวว่าไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวพ่อจะให้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศก็ได้ ประจวบเหมาะกับขณะนั้น คุณพ่อต้องไปเยือนสาขาธนาคารในเครือที่ต่างประเทศ แถบยุโรปและอเมริกาอยู่พอดี เลยถือจะจัดการเรื่องการเรียนของลูกสาวไปด้วย แต่เรื่องราวการประกวดยังไม่จบลงเพียงแค่นั้น 29 มิถุนายน 2495 เป็นวันที่มีการจัดประกวดนางงามจักรวาลขึ้นครั้งแรกของโลกที่เมืองลองบีชรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา และ1ปีต่อมาคือปี 2496 หลังประเทศไทยประกวดนางสาวไทยเสร็จสิ้นทางกองประกวดนางงามจักรวาลได้มีหนังสือส่งตรงถึงสยามเมืองยิ้มเชิญประเทศไทยส่งสาวงามร่วมเข้าประกวดกองประกวดที่ไทยจึงได้เรียกสาวงามทั้ง5เข้าพบเพื่อร่วมประชุมปรึกษาหารือด้วยเงื่อนไขสุดอึดอัดใจยิ่งนั่นก็คือการประกวดครั้งนี้ต้องเดินทางทางเรือเพราะสายการบินข้ามทวีปยังไม่เปิดให้บริการเนื่องจากเพิ่งสิ้นสุดสงครามโลกไปหมาดๆและทางกองประกวดของไทยไม่มีงบให้เพื่อการนี้ผู้เข้าประกวดต้องใช้งบตัวเองทั้งหมดด้วยความไม่พร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายและต่างก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้จึงทำให้สาวงามทั้งสี่ถอนตัวออกไปเหลือเพียงอมราอัศวนนท์คนเดียวอมราพูดภาษาอังกฤษได้และที่สำคัญมีกำลังทรัพย์พอที่จะใช้เพื่อการนี้อีกทั้งคุณพ่อและครอบครัวกำลังมีแผนไปดูงานที่สหรัฐอเมริกาพอดี พอเรือเดินสมุทรเดินทางถึงซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาอมราอัศวนนท์ถูกแยกออกจากครอบครัวและทางกองประกวดได้ดูแลครอบครัวของเธอเป็นอย่างดีทั้งเรื่องอาหารการกินและที่พักอมราและสาวงามจากหลายประเทศทำกิจกรรมร่วมกันมากมายและกิจกรรมที่สร้างความตื่นเต้นดีใจให้กับอมราเป็นอย่างมากก็คือการได้ร่วมเป็นนักแสดงในภาพยนตร์โฆษณาการประกวดชื่อเรื่อง Beautiful Girl of the World เพราะคนที่เป็นพิธีกรในครั้งนี้ก็คือโทนี่เคอร์ติสพระเอกหนังวัยรุ่นชื่อดังแห่งฮอลลีวูดนั่นเอง 3 สัปดาห์ที่เธอใช้ชีวิตในกองประกวดและค่าตัวจากการแสดงภาพยนตร์โฆษณาของกองประกวดจำนวน150เหรียญทำให้สาวน้อยวัย16 ปีอย่างอมราสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอนั่นคือประสบการณ์ที่ชั่วชีวิตคงหาที่ไหนไม่ได้อย่างนี้อีกแล้วแม้เธอจะไม่ได้ตำแหน่งอะไรจากการประกวดครั้งนี้ก็ตามนางงามจักรวาลปี 2496 ตกเป็นของคริสติยานมาเตล จากประเทศฝรั่งเศส หลังลงจากเวทีประกวดผู้สร้างหนังรายหนึ่งสนใจอยากให้เธอมาแสดงหนังด้วยแต่กฎหมายของสหรัฐอเมริกาสมัยนั้นไม่อนุญาตให้ต่างชาติที่ไม่เกี่ยวข้องกับชาวอเมริกันทำงานในสหรัฐได้ทางเดียวที่กฎหมายรองรับก็คือต้องแต่งงานหรือเป็นบุตรบุญธรรมของชาวอเมริกันทางผู้สร้างหนังเสนอว่าจะรับเธอเป็นบุตรบุญธรรมเพื่อให้เธอร่วมแสดงหนังด้วยแต่คุณพ่อของเธอไม่ยอมหลังเสร็จจากการประกวดอมราได้เดินทางไปกับครอบครัวเพื่อตามคุณพ่อไปดูงานที่เยอรมันอังกฤษและฝรั่งเศสนับตั้งแต่เดินทางมาจนถึงเดินทางกลับครอบครัวอัศวนนท์อยู่ที่ต่างประเทศยาวนานถึง6 เดือนเต็ม แม้ไม่ได้ตำแหน่งใดๆในการประกวดมิสยูนิเวิร์สในครั้งนี้แต่ด้วยลุคของสาวสมัยใหม่อมราได้รับความสนใจจากสื่อเมืองไทยอย่างดีเกินคาดพอกลับถึงเมืองไทยเธอตั้งใจเรียนต่อด้านเสริมสวยคุณพ่อก็ไม่ว่าอะไร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิตนักประพันธ์ชื่อดังของไทย มีความประทับใจในบุคลิกของสาวสังคมอย่างอมราอัศวนนท์เป็นอย่างมาก ถึงขนาดนำบุคลิกของเธอไปเขียนเป็นนิยาย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นผลงานอมตะของนักประพันธ์ท่านนี้ นั่นก็คือนิยายเรื่องปริศนา วัฒนี สุจิตภรพิทยา เจ้าของโรงหนังศาลาเฉลิมชาติ ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงหนังพาราไดซ์คิดจะทำหนัง จึงไปขอซื้อลิขสิทธิ์เรื่องปริศนา เจ้าของบทประพันธ์ท่านนี้ยินดีขายให้ไปสร้างหนัง แต่มีเงื่อนไขว่านางเอกของเรื่องต้องเป็นคนที่ท่านนำบุคลิกมาแต่งเป็นนิยายเรื่องนี้เท่านั้น คนนั้นก็คืออมราอัศวนนท์ซึ่งกว่าจะผ่านด่านคุณพ่อไปได้ อมราก็เกือบจะไม่ได้เล่นหนังเสียแล้ว ปี 2498 เดือนธันวาคม หนังเรื่องปริศนาที่กำกับโดยป๋าสออาสนจินดา ได้เข้าฉาย อมราอัศวนนท์แจ้งเกิดในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ทันที ปี 2500 วันที่ 25 กรกฎาคม หนังเรื่องรักริษยาที่กำกับโดยผู้กำกับจอมดุ ซึ่งเกือบทำให้อมราเลิกเล่นหนังเรื่องนี้กลางคัน นั่นก็คือครูมารุตหรือชื่อจริงว่าทวีณบางช้าง ฉากเด็ดของเรื่องก็คือ ฉากที่อมราต้องแสดงเป็นคนใกล้ตาย กลางทะเลลึก ฉากนี้งดงามจนส่งผลให้เธอ สามารถคว้าตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมาครองได้สำเร็จ เรื่องนี้เธอได้เล่นคู่กับพระเอกดังแห่งยุค ชนะศรีอุบล อมราอัศวนนท์มีผลงานเล่นหนังต่อเนื่องมาอีกหลายสิบเรื่อง เรื่องเด่นๆ เช่น เห่าดง เล็บครุฑ ทุ่งรวงทอง ปรารถนาแห่งหัวใจ เทวรูปหยก ทหารเสือกรมหลวงชุมพร ดอกฟ้าในมือโจร แววมยุรา ฝั่งของพระเอกในยุคนั้นขณะนั้นก็มี สุรสิทธิ์สัตยวงศ์ ส.อาสนจินดา สมควรกระจ่างศาสตร์ ชนะศรีอุบล อดุลดุลยรัตน์ พันคำ ส่วนนักแสดงฝ่ายหญิงขณะนั้นที่เด่นดังก็มี วิไลวรรณวัฒนพานิช รัตนาพรอินทรกำแหง และอมราอัศวนนท์คนนี้นี่เอง อมราพบรักกับหนุ่มนักเรียนนอกที่เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ อังกูลบุรานนท์ซึ่งต่อมาเข้ารับราชการตำรวจจนได้รับยศพลตำรวจโท ทั้งสองพบกันครั้งแรกในสปอร์ตคลับที่อมราไปเป็นประจำ ระหว่างคบหาดูใจกัน อมราอัศวนนท์ก็พบกับเรื่องราวที่สุดแสนสะพรึงขึ้นกับชีวิตของเธอ ราวปี 2504 ถึง 2505 อมราอัศวนนท์คบหาดูใจกับอังกูลบุรานนท์จอมพลผ้าขาวม้าแดงอย่างจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ขึ้นครองอำนาจและอยากได้อมราไปอยู่ด้วยในฐานะอนุภรรยาจอมพลผู้มีอำนาจล้นฟ้าขนาดโทรหาเธอชนิดตื้อไม่เลิกยื่นข้อเสนอจะให้เพชรนินจินดารถยนต์และให้ใช้นามสกุลของตนด้วยช่วงนั้นอมราสารภาพว่าเธอกลัวมากรีบปฏิเสธไปอย่างพันละวันท่ามกลางอกสั่นขวัญแขวนพอถูกตามตื้อหนักๆเข้าเธอจึงตัดสินใจทำสิ่งนี้นั่นก็คือรีบโทรหาอังกูลแฟนหนุ่มที่ประเทศอังกฤษให้เขากลับมาประเทศไทยด่วนไม่เช่นนั้นชาตินี้เขาจะไม่มีโอกาสได้แต่งงานกับเธอเลยอมราอัศวนนท์สมรสกับพลตำรวจโทอังกูลบุรานนท์มีพยานรักด้วยกัน2 คนเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งก่อนสามีจะจากไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อหลายปีก่อนและนี่คือเรื่องราวชีวิตของนางงามนางเอกซึ่งครั้งหนึ่งของชีวิตต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้นำประเทศยุคนั้นปัจจุบันเธอมีความสุขกับต้นไม้สารพัดชนิดลูกๆหลานๆที่แยกย้ายกันออกไปเป็นฝั่งเป็นฝาต่างคอยเป็นกำลังใจสำคัญดูแลห่วงใยกันด้วยดีเสมอมาอมราอัศวนนท์อีกเพชรเม็ดงามของวงการหนังไทยขอให้มีความสุขมากมายครับ